ปั๊บมาเดี๋ยว เล่นอันนี้ให้ดูเลยดีกว่า Skirmisher กับ อีกแล้วอ่ะลืมกดซิมออก แล้วก็แพ้ด้วยไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะมา โชว์ ISO Class Skirmisher กับ Blaster ว่าเรา จะ abuse มันได้ยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำยังไงให้เกมเล่นง่ายขึ้นก่อน หรือไม่จำเป็น อ่ะ เดี๋ยวลบมิเนอร์ว่าออกจากแมตช์ก่อน จะได้เล่นง่ายขึ้น อ่ะ ทีนี้มันทำงานยังไง ปุ๊บ ต้องบอกก่อนว่า เห็นไหม เมื่อกี้ตีไป3ที มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมใส่ ISO ให้กับทุกคน ที่อยู่ในทีมนี้ Hero Brawler เนี่ย เป็น Blaster หมดเลย ยกเว้น Miss Marvel เพราะอะไร เพราะว่าทีมเนี้ยมันจะได้เวลาตัวอื่นที่ไม่ใช่ Miss Marvel อ่ะโจมตีเนี่ย เริ่ม turn อ่ะ Miss Marvel จะได้ Assist Now เห็น buff ข้างล่างสุดไหม Assist Now 1 will assist the next target that attack during this turn ก็คือว่าใครที่โจมตี ใน turn เนี้ยใน turn เนี้ย Miss Marvel จะเข้าไปเสริม แล้วทีนี้การเสริมของ Miss Marvel เนี่ย ก็จะทำให้เป้าหมายตัวนั้นอ่ะ ติด vulnerable ด้วย vulnerable คืออะไร vulnerable คือ สถานะสีม่วงๆที่จะติดกับศัตรูเมื่อ skirmisher ไปตี เดี๋ยวจะทำให้ดูปั๊บ แล้วมันก็ตาย <laughs> ใครดี อ่ะ อย่างนี้ เห็นไหมพอเป็นถึง turn Miss Marvel ตีปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามี vulnerable ติด 1 อันเนาะ แล้วทีนี้ Striker สถานะบ่งบอกว่า ถ้าโจมตีเป้าหมายที่มี vulnerable จะตีด้วย ISO bonus attack เข้าไปทีหนึ่ง เสริมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ เท่ากับว่า กัปตันมาเวลเนี่ยตีไปปั๊บ เห็นไหมกัปตันมาเวลมา assist ทำให้ติดสีม่วง แล้วทำให้ ไอ ISO Striker ของ กัปตันมาเวลทำงาน แล้วมันก็จะตีเข้าไปอีกที เท่ากับว่าเราตี1 turn เนี่ยโจมตีได้3ครั้ง ก็เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ชัดๆอีกทีหนึ่งกัน เมื่อกี้มันไม่ค่อยชัดเพราะว่า กัปตันมาเวลมันตีแรงไปแล้วก็ มีตัวตายก่อนเยอะนะ พลังไม่ค่อย balance ไม่ค่อยสมดุลด้วย Brawler Hero ใครเป็น Hero Brawler ที่ตีไม่แรงเท่าไหร่บ้าง เอา Ghost Rider มาแล้วกัน อ่ะหวังว่าเราจะสู้ทีมนี้ได้เนาะ ไม่ได้ไม่เป็นไรสาธิตให้ดูเฉยๆ ให้ดูชัดๆอีกรอบ เพราะเมื่อกี้มันยังไม่ชัดเพราะว่า ไอ้ที่ กัปตันมาเวลได้ assist ไปตอนแรกอ่ะมันมีสีม่วงอยู่แล้ว เนี่ยแต่อย่างเงี้ย เห็นไหม ตอนแรกไม่มีสีม่วงไม่มี vulnerable อยู่บนหัว The Hulk นะแล้วพอ มี ไอ้ Miss Marvel เข้าไปเสริมปุ๊บเนี่ยเหมือนกันพอมีสีม่วงปุ๊บตัวที่เป็น Striker ก็เข้าไปเสริมเหมือนกันผมใส่ Striker ไว้ที่ Ghost Rider เหมือนกัน ตุ้ม ตุ๊บเสริมปุ๊บมีสีม่วงปั๊บเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหม ทีมเนี้ยจะทำให้ ISO เนี่ยคอมโบ Iso-8 Skirmisher Blaster เนี่ย ได้ประสิทธิภาพมากสูงสุดเลยแหละ ตูม แล้วยิ่งตัวละครตัวไหนที่ skill แรกอะ skill basic ทำนู่นทำนี่ได้เยอะอะอย่างเช่น อเมริกาชาเวสเนี่ย มันไอ้นี่ได้ใช่ไหม มัน skill แรกอะ skill หนึ่ง basic เนี่ยมันทำให้ศัตรูติด Defense Down นะก็จะทำให้ ได้ผลประโยชน์สูงสุดอีกอะอย่าง Ghost Rider เงี้ยมันทำให้ศัตรูเลือดออกใช่ปะก็โจมตีทีหนึ่งศัตรูก็เลือดออก เสริมเข้าไปก็เลือดออกอีก นะ เนี่ย ปั๊บติด bleed เห็นไหม เนี่ยอันนี้เมื่อกี้ Assist Now ไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าผมไม่ได้อัพ skill passive ของ Miss Marvel ไว้ถึงขั้นสุดท้ายเนาะอันนี้ก็จะเห็นว่ามีแค่โอกาสแค่ 80% ตุ่มจบ อะไรประมาณนี้ Iso-8